สวัสดีครับ มาพบกับมือใหม่ตกปลาเหมือนเคยครับ วันนี้ก็ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสังเขียบเหมือนเดิม ไอ้ดินก็มา ก่อสร้างเหมือนเดิมครับ ทิวทัศน์ สวยงามเหมือนเดิม ลุยกัน มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหตะเพียนซะด้วย
อือ
โอ้ แปลกมากได้ตะเพียน
ก็ได้อยู่
นานๆเจอทีครับตะเพียน
เราไม่ได้
มาเลย
มาดิกด ไป
ปลาบินนะครับ
นี่
รุนแรงมาก
ตัวใหญ่มาก
อืม มาแล้วครับ มาแล้วโอ้บินมาเลยครับ
อืมตัวใหญ่
อืม จะปล่อยลงน้ำไหมล่ะ
ๆมันเจ็บ
อ๋อ มันได้ โอ้โหอันตราย ไม่ไปดึงสินะ
นี่
อืม
มาแบบ น้ำอ่ะ มาแล้ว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 
มาแล้ว อืม
นี่ น่าจะไซส์แบบนี้อะดิ
อืมรอด ที่ก็ไม่ได้
น่าจะไซส์นี้ อืม
อืม
ไซส์เดิม
อืม
ปกติ
โอ้ดูลีลาการปั่น รอกต้องพังเร็วๆแน่นอน
บ้า
<laughs>
อืม
อืมไปเก็บ
เก็บอุ้ยเสียว
อืม
<laughs> โชว์กล้องไกลๆ โอ้พอได้แล้ว
ได้อยู่ครับ
ไซส์เดิม
ใช้ ปานกลางครับใช้มีเดียม มีเดียมครับ
มีเดียมแล้วไข่
มันเชื่อมกัน เอื้อนหาตัวผู้
อืม
อืม มีเดียมเหมือนเดิมครับ
อืม แต่ใหญ่กว่านิดนึง
พอตัวเก็บ
ตัวใหญ่ๆ
ผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้ครับมาดูกัน ยกขึ้นไหมอดินยกขึ้นไหม
ก็ยังหนักอยู่
เป็นไง อยากดูใช่ไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อืม มีปลาเล็กด้วย
อะไรก็เอานะครับ
ของไอ้ดิน
นี่ มีของพ่อนะครับ อันของอดินมาดูสิ โอ้โห
เยอะอยู่
โอ้อดินก็เยอะนะวันนี้
วันนี้หนักอยู่
อืม
ก็ช่วยหน่อยสิ ปลานิลออก
โดดลงน้ำเลย อืมออกอีกแล้ว
โอ้ย พอล้างพอล้างพอ นี่วะ
เอาไป
ปิดแล้ว
ปิดเลยปิดเลย